สวัสดีค่ะทุกคน Paula Lifestyle in Australia วันนี้จะมาทำเมนูง่ายๆสไตล์พอลล่าเมนูทานเส้นนะคะ วันนี้ อันนี้ก็คือเบคอนนะคะพอลล่าจะทำวุ้นเส้นผัดเบคอนนะคะ แล้วก็ผักรวมมิตรนะคะ ทุกคนก่อนอื่นก็มาหั่นเบคอนก่อนเนาะ ชิ้นตามชอบนะคะ วุ้นเส้นผัดง่ายๆนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ ทานเส้นเบื่อเส้นก็ทานข้าวก็วนเวียนกันอยู่นี่แหละเนาะ <laughs> ไม่ต้องกินซ้ำกันซ้ำแบบนานๆซ้ำทีเนาะ ก็อยู่แต่บ้านไอเดียก็บรรเจิดไปเรื่อยๆนะคะทุกคน <laughs> ไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนพอลล่าหรือเปล่า <laughs> อยู่แต่บ้าน หั่นเบคอนเสร็จนะคะ ก็จะมีข้าวโพดอ่อนนะคะ ข้าวโพดอ่อนก็ผ่าครึ่งอย่างนี้เลยนะคะ ตามสบายเลยค่ะ อันนี้เป็นข้าวโพดอ่อนกระป๋องนะคะ ทุกคน พอลล่าใช้ข้าวโพดกระป๋องนะคะ ก็จะมีเห็ดหอมสดนะคะ ก็หั่นตามชอบนะคะ หั่นเห็ดนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยบรอกโคลีนะคะ ก็ใส่อย่างละนิดละหน่อยเนาะเป็นผักรวมนะคะ ก็จะมีมะเขือเทศนะคะ เพิ่มสีสันเพิ่มความอร่อยนะคะ ต้นหอมค่ะ หอมหัวใหญ่ค่ะนะคะ brown onion นะคะ ตอนนี้ก็เตรียมเครื่อง ผสมเรียบร้อยนะคะ มีข้าวโพดอ่อนเห็ดหอมนะคะบรอกโคลีนะคะ แล้วก็มะเขือเทศจานนี้ก็จะมีเบคอนนะคะ หอมหัวใหญ่ต้นหอมแล้วก็มีไข่สองฟองนะคะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ใส่ olive oil นะคะ พอล่าก็จะผัด หัวหอมก่อนนะคะ แล้วก็เบคอนเข้าด้วยกันนะคะ ทำไมพอล่าถึงผัดเข้าด้วยกัน เพราะเบคอนเวลาเขาเจอน้ำมันแล้วเขาก็จะกระเด็น นะคะ เขาก็จะแตก ก็ผัดนะไฟอ่อนๆนะคะ เข้าด้วยกันนะคะ พอหอมเริ่มหอมพอล่าก็จะใส่ไข่ลงไปนะคะ สองฟองค่ะ รอให้ไข่สุกนิดหนึ่งค่อยคนนะคะ ไข่จะได้เป็นชิ้น คนเข้าด้วยกันเลยค่ะ จากนั้นพอลล่าก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะคะ คนอร์นะคะพอลล่าจะใส่2ช้อนชานะคะ ตามความชอบนะคะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ ลาใส่5ช้อนชานะคะ จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะนะคะ 2ทัพพีนี้เนาะ <laughs> oyster sauce ค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ ตามใจชอบนะคะ 2ค่ะ นี่ก็คือพรีเมียมนะคะ premium dark sauce นะคะ ซอสตัวนี้สีเขาจะเข้มมากเลยนะคะ ก็ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวจะดำเกินไปเนาะ จากนั้นก็คนเข้ากันเลยค่ะ ลาบก็จะเตรียมใส่นะคะ เห็ดหอมค่ะ เห็ดหอมข้าวโพดนะคะ บรอกโคลีค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ยกเว้นมะเขือเทศยังไม่ใส่นะคะ เดี๋ยวเขาจะเละนะคะ ต้นหอมมะเขือเทศใส่ทีหลังนะคะ แห้งนิดนึงพระลาก็จะเติมน้ำนะคะ แทบมองไม่เห็นวุ้นเส้นเลยใช่ไหมคะ <laughs> ผักเยอะ ผัดวุ้นเส้นเบคอนผักรวมมิตรนะคะ ค่ะ ตอนนี้ผักสุกนะคะก็จะใส่มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศต้นหอมลงไปเลยนะคะ นี่ก็คือเรียกว่าเมนูผัดวุ้นเส้นนะคะ เบคอนนะคะ ผักรวมนะคะ ง่ายๆค่ะซีอิ๊วนะ น้ำมันหอยสไตล์พอลล่าชิมรสชาติแล้วอร่อยนะคะ เสร็จแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ค่ะทุกคนผัดวุ้นเส้นง่ายๆสไตล์พอลล่าทำออกมาสีสันก็น่าทานรสชาติกำลังพอดีนะคะ วุ้นเส้นผัดเบคอนผักรวมนะคะ น้ำมันหอยซีอิ๊วดำนะคะทำเสร็จหอมอร่อยค่ะนะคะ ดูสีสันก็น่าทานนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะพอล่าไม่ได้ทานโชว์นะคะ วันนี้แค่ทำให้โชว์ให้เห็นว่าพอล่ามีอะไรทานวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญสวัสดีค่ะ